สวัสดีค่ะ ไหนลองแนะนำตัวพร้อมกันว่าเป็นเด็กบ้านไหนคะ
บ้านดอนไม้ป่า
เออ เอาขอแนะนำตัวทีละคนค่ะ
จีจีอภิชายารังสีสกุลมิสแกรนด์อำนาจเจริญ
เออ
สวัสดีค่ะ พัชชา พัชชาพลอยเดือนดาวหลวง รองอันดับ2 Miss Grand Thailand ปี 2020 ค่ะ
เออ
สวัสดีค่ะ แบมไพลินวงศา มิสแกรนด์ระนอง
เออ ให้บอกความรู้สึกวันนี้ที่มางานก่อนดีกว่า
ได้เลยค่ะบอกเลยนะคะ ว่าวันนี้เนี่ยก็รู้สึกโชคดีมากๆนะคะ ที่ได้มาร่วมงาน แล้วก็วันนี้เนี่ยก็อยากมาเชียร์สมาชิกในบ้านเราด้วยนะคะ
ใครอะ
ยังไงนะคะก็ฝากเชียร์พี่แพรวาด้วยนะคะหมายเลข03ฝากเชียร์ด้วยนะคะขอให้พี่แพรวาเนี่ยทำให้เต็มที่นะคะเพราะว่าพวกเราเนี่ยก็คอยเป็นกำลังใจให้อยู่นั่นเอง
เออเอาพชาค่ะ
ก็มาเชียร์คนเดียวกันค่ะเพราะว่าเป็นทีมในบ้านเหมือนกัน แล้วก็มาดูความสำเร็จของน้องๆก้าวแรกที่ก่อนขึ้นเวที Miss Grand Thailand ก็ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้บ้านดอนไม้ป่าแล้วก็น้องๆทั้งสองคนด้วยนะคะ
แบมไพลิน
ก็มาเป็นกำลังใจให้พี่แพรวาแล้วก็พี่บอลลูนค่ะ เพราะว่าพี่บอลลูนเนี่ยสู้ศึกมาด้วยกันตั้งแต่
เออ
มิสสอนอแล้ว
เออ
ก็ได้มาลงชุมพรก็ เป็นกำลังใจให้ผู้เข้าประกวดทุกๆคนด้วยค่ะ
อยากให้พัชชาพลอยแนะนำน้องๆ ว่าทำยังไงถึงจะได้เข้า top 3เหมือนพัชชาพลอย
ก็ นี่แหละค่ะความสามารถที่น้องๆทำอยู่เนี่ยคือเป็นอีกหนึ่งจุดที่จะทำให้ เวทีของ Miss Grand Thailand เนี่ยเล็งเห็นถึงศักยภาพของน้องๆ อยากให้เป็นตัวเองแล้วก็พยายามสร้างผลงานให้แฟนคลับได้เห็นเรามากยิ่งขึ้น แล้วก็ทำตัวให้มันตอบโจทย์องค์กรมากที่สุดขายเก่ง
เออ
บริหารเก่ง
เออ
4B ต้องมาค่ะ
เอออ่ะให้ทุกคนฝากผลงานของตัวเองนะคะเอาจีจีก่อน
จีนะคะก็ขอฝากทุกคนเลยนะคะ เป็นกำลังใจให้จีจีอภิชายารังสีสกุลด้วยนะคะมิสแกรนด์อำนาจเจริญ 2024 ค่ะ แล้วก็สำหรับใครนะคะที่อยากเข้าด้อมนะคะ ก็สามารถมาเข้าด้อมได้เลยนะคะด้อมปลาส้มมอนนั่นเองค่ะ
พัชชาพลอยค่ะ
ก็ฝากน้องๆทุกคนด้วยนะคะก็คือเหมือนเป็นตัวแทนที่เราจะคอยผลักดันพวกเขาอยู่ข้างหลังนะคะ แล้วก็ที่สำคัญตอนนี้นะคะ บริษัทมิสแกรนด์ลงตลาดทรัพย์แล้ววันที่ 14 ธันวาเราจะเริ่มเทรดกันแล้วก็อยากให้ทุกคนนะคะ เข้ามาระดมทุนกันเยอะๆรับรองว่ากำไรงามแน่นอนค่ะ
แวมค่ะ
แล้วก็ฝากทุกคนนะคะ ติดตาม Miss Grand ระนอง 2024 ปีนี้ด้วยนะคะ ฝากเชียร์ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
โอ้
ฝากเป็นกำลังใจนะคะให้สาวๆบ้านดอนไม้ป่าด้วยนะคะสำหรับคนที่ได้มงมาแล้วเนาะอย่างเช่นอำนาจเจริญกับระนองนะคะแล้วก็ยังมีอีกหลายๆคนนะคะที่กำลังจะเข้าประกวดด้วยยังไงนะคะ ก็ขอฝากเป็นกำลังใจให้ทีมนางงามบ้านดอนไม้ป่าด้วยนะคะ
เดี๋ยวในหนึ่งคำถาม พัชชาพรจะกลับมาอีกไหมคะ
คนเล็ก
ไฮไลท์ไฮไลท์
อาจจะต้องรอติดตามตอนต่อไปค่ะ แต่ตอนนี้ก็ขอเป็นร่วมเป็นเจ้าของมิสแกรนด์กับพี่ณวัฒน์ไปก่อนเป็นผู้ถือหุ้นของบริษัทมิสแกรนด์
เออ เอ อ โอ้จริงเหรอได้มีกี่หุ้นคะ
800,000 หุ้นค่ะ
โห
ก็เป็นตัวแทนหมู่บ้านตัวแทนหมู่บ้าน
โอ้โห
เราก็จะสนับสนุนองค์กรมิสแกรนด์อย่างต่อเนื่องถึงแม้ว่าถ้าจะหมดสัญญาแล้วก็ตามแต่ก็ยังคงเชื่อมั่นว่าบริษัทมิสแกรนด์จะมีระบบบริหารที่ดีต่อไป แล้วก็ตอบโจทย์เห็นผลกำไรให้กับสังคมไทยอย่างแน่นอนค่ะ
โอเคขอบคุณนะคะ บ๊ายบายค่ะ